ต้องเอาผ้าสีดำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผมสวัสดีทั้งแฟนเพจด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆมา ดูวิธีตั้ง ตะเข็บ ตัวนี้เป็นตะเข็บเล็กอยู่นะครับ ตั้งตะเข็บจักรโพ้งม้าบินสามเส้นนะครับ นี้แต่ มันยังเล็กอยู่แล้วก็ได้ก็ห่างเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีตั้ง ได้ที่ห่างของ จักรโพ้ง ม้าบินนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีตั้งตะเข็บก่อน ริมเล็กริมใหญ่นะครับตัวนี้จะทำให้เป็นริมใหญ่ก็คือแล้วก็ขยับใบมีดตัวนี้ออกมาก่อน เอาไขควงเล็ก ดันให้ตัวนี้กลับมาทางนี้ก่อนนะครับแล้วก็หาอะไร กั้นไว้แบบนี้ แล้วจากนั้นเอาใบมีด ขยับใบมีดล่างโอ้ทีนี้มันมันจะติดตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเราขยับตัวนี้ก่อน ตัวกั้นผ้านะครับถอยออกมาก่อน นี่เราจะถอยตัวนี้ได้เยอะได้เยอะนะถ้าเอาตัวกั้นผ้าออก จะห่างจากใบมีดข้างล่างอยู่ถ้าถอดตีนผีออกจะเห็นชัดเลยตัวนี้ผมยังไม่ได้ถอดตีนผีออก นี้ผมจะ ไอ้กั้นตัวนี้ไว้ดันไว้ จากนั้นผมจะเอาขยับใบมีดด้านล่างขยับมาขวามือให้มันเป็นตะเข็บใหญ่หรือว่าริมใหญ่นะครับ ง่ายๆก็คือ ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไม่ให้ตีนผีไม่ให้ไอ ใบมีดล่างขยับไปมาได้ ขันขันพอแต่รวมๆก่อนนิดนึง จากนั้นแล้วก็หมุนตัวนี้ตัวนี้ถ้าคลายตัวนี้ออกตัวนี้จะหมุนง่ายนะครับ ถ้าไม่คลายออกตัวนี้จะหมุนยาก หมุนหมุนหมุนให้มันเข้าไปนะครับ จากความรู้สึกเราสองสามทีก็ก็พอนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็จะ จะใหญ่กว่านี้อีกนิดอีกนิดนึงเราจะเอาใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ จากนั้นเราหมุนเข้ามาได้ใช่ไหมครับแล้วก็ล็อกไว้เลย หมุนอีกทีนึง โอเค ล็อกไว้แต่ถ้าเรามันยังไม่ได้ใหญ่ตามใจของเราเราก็มาคลายตัวนี้ออกเหมือนเดิม ล็อกไว้นะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะหมุนเข้าไม่ได้นะ ตัวนี้จะหมุนเข้าไม่ได้ แต่จะหมุนออกได้แต่หมุนหมุนเข้าไปเนี่ยไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ล็อกไว้แล้ว ถ้ามันเข้ามาแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราก็มาคลายตัวนี้ออกให้ตัวนี้มันดันเข้าไปหาใบมีดด้านล่าง ดึงดึงกลับหลังแล้วก็ปล่อยเขาจะเข้าไปเองของมัน นะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้ขยับเข้าไปแล้วใช่ไหมครับก็คือ เอาตัวกั้นผ้านี่ขยับตามเข้าไป อย่างนี้นะครับให้มันชิดกับ ใบมีดด้านบน โดยที่ไม่ต้องชิดมากแล้วก็ไม่ต้องห่างมากถ้าห่างแล้วผ้ามันจะวิ่งเข้าไป เวลาเราโค้ง ล็อกไว้ จากนั้นก็มาโค้งดู
ผ้าสีดำเลย มองไม่ค่อยเห็นเลย เออเอาสีดำดีกว่า
จับทบเป็นสองชิ้น เพราะเราปรับเอาเอาไม้นิดนึงใช่ไหมครับก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นนิดนึงใหญ่กว่าตัวเดิมอยู่นิดนึง ทีนี้ได้มันยังหลวมอยู่ ได้ตัวนี้มันหลวม แล้วก็หมุนตัวนี้เข้านะครับ ถ้าได้ตัวนี้เช่นในตัวนี้เห็นไหมตัวเป็น
ได้
มันจะเป็นหยดอะไร หมุนเข้า แล้วคลายคลายตัวข้างบนออก ข้างล่างสวยเลย ข้างบนก็ยังยังหลวมอยู่นิดนึง อันนี้เข้า
หมุนข้างล่างเข้าข้างบน
ข้างบนหมุนออก
หมุนออก
ข้างล่างจะสวยข้างบนยังไม่เท่าไหร่ต้องปรับไปเรื่อยๆ ปรับข้างล่างด้วย นี้จะเป็น นี่ก็จะปรับข้างล่าง หมุนเข้า นี่ลองดู
ได้มันยังไม่แน่นนะ
ล่างยังไม่แน่น นี่สวย การวิปรับปรับปรับได้หรือว่าตั้งได้กระโดดเนี่ยมันจะใช้เวลา ปรับทีละนิดทีละนิดไป ปรับทีเดียวไม่ได้พวกนี้ เช็คผีไปด้วยเผื่อ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับ ตั้ง ตะเข็บนะครับตัวนี้ผมปรับ เป็นผีเฉย พี่ว่ามันไม่สุดผมก็เลยจะมาขันเข้า
เป็นไงคะ
เริ่มสวยแล้ว นะครับเริ่มสวยแล้วครับ ข้างล่างก็สวยเลยข้างล่างข้างบนก็สวย โอเคแล้วครับ ถ้าพี่เพื่อนๆท่านไหนมีปัญหาก็อยากจะส่งจักรให้ผมดูให้ผมซ่อมให้ ก็ติดต่อ อันนี้ได้ในช่องทางการติดต่อหน้าช่อง YouTube นะครับหรือว่าโทร ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ครับผม
เอาประมาณนี้เลยนะ
เอาประมาณนี้ครับ
แล้วไอ้ พูดอีกทีหน่อยอันนั้นอะที่ว่าจะให้ให้เส้นข้างบนข้างล่างมันสวยอะหมุนยังไง
ตัวนั้นต้องต้องรอชมคลิปต่อไปครับวิธีปรับได้ทีนี้มันคลิปจะยาวเกินไป
อ๋อนี่วิธีปรับตะเข็บเฉยๆ
ต้องรอ วิธีปรับตะเข็บเฉยๆตะเข็บใหญ่ตะเข็บเล็กเฉยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ